ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 11 เมษายน 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นสรุปหลักธรรมคำสอนของเว่ยหล่าง ตอนที่ 14 นะครับ ตอนที่ 14 ก็เริ่มต้นด้วยข้อที่ 91 ข้อที่ 91 นะครับ ญาณทั้งสาม คือสิ่งสมมุติเสมือนสิ่งของให้เด็กเล่น พระอาจารย์เว่ยหล่างกล่าวว่าพระพุทธองค์สั่งสอนแก่เวไนยสัตว์ ด้วยวิธีที่พระองค์ ทรงช่ำชองมาแล้ว นั่นก็คือพระองค์ทรงมีปริยายต่างๆ เช่นทรงใช้เหตุผลและข้อถกเถียงที่มีปริยายต่างๆพร้อมทั้งเล่านิทานเปรียบเทียบ รวมทั้งมีการยกรูปธรรมเปรียบ เป็นต้น ทำไมชาวพุทธจึงไม่อาจเข้าใจได้ว่าญาณทั้งสามตามคตินิยมของชาวพุทธมหายาน เป็นเสมือนสิ่งของสำหรับให้เด็กเล่น หรือเป็นสิ่งสมมุติที่เกี่ยวเนื่อง กับเรื่องที่ล่วงไปแล้ว ส่วนญาณอันเอกคือพุทธญาณนั้น เป็นเสมือนสิ่งของชั้นยอดเยี่ยม ที่ใช้บอกกล่าวเรื่องราวในปัจจุบันธรรม นี่คือข้อที่ 91 ญาณทั้งสาม คือสิ่งสมมุติเสมือนสิ่งของให้ใช้ สิ่งของใช้ สิ่งของให้เด็กเล่น ญาณทั้งสามก็ เป็น คำสอนของชาวพุทธมหายานนะครับ ญาณทั้งสาม เป็นการเปรียบเทียบ เป็นการหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธมหายานนะครับ ท่านไว้หลางบอกว่า ไอ้ญาณเหล่านี้ เหมือนกับของให้เด็กเล่นนะครับไม่ได้มีอยู่จริงเลย ของไม่ได้มีอยู่ หรือมีอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นเพียงแต่ว่าเปรียบเทียบ นะครับ พร้อมทั้งเล่านิทาน หรือยกตัวอย่างรูปธรรมมาเปรียบเทียบเท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จริงทั้งนิดนึงก็ไม่ใช่นะครับ เอาละครับ ต่อไปก็ข้อที่ 92 92 ชื่อว่าสิ่งทุกสิ่ง ทั้งสูงค่าหรือไม่สูงค่าคือสิ่งที่จิตสร้างขึ้น ทุกสิ่งทั้งสูงค่าหรือไม่สูงค่า หรือคือจริงที่จิตสร้างขึ้น พระสูตรของชาวพุทธมหายานที่ชื่อว่าสัจธรรม ปุณฑริกสูตร พระสูตรของชาวพุทธมหายานที่ชื่อสัจธรรมปุณฑริกสูตร มุ่งสอนให้ทุกคนบำเพ็ญเพียร โดยไม่ต้องคำนึงว่าจะได้รับวัตถุสิ่งของตามสมมุติ เพราะสิ่งที่สมมุตินั้นเสมือนสิ่งของให้เด็กเล่น ดังนั้นจึงได้เพ่งตรงไปยังของชั้นสูงสุดอย่างเดียว เมื่อถึงขั้น สูงสุดแล้วเราก็จะประจักษ์แจ้งชัด ต่อสิ่งที่เรียกกันว่าชั้นสูงสุดนี้ ว่าเป็นสิ่งที่มิได้มีอยู่แต่แท้อย่างแท้จริง ทั้งนี้เราอาจจะเห็นด้วยในข้อที่ว่า ท่านผู้เดียวเป็นเจ้าของสิ่งอันสูงสุดเหล่านี้ และท่านผู้เดียวเป็นเจ้าของสิ่งไม่สูงสุดสูงค่าเหล่านี้ กระนั้นพึงเข้าใจถึงสิ่งสูงค่าหรือไม่สูงค่าดังกล่าว ก็คือสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งหรือจิตสร้างขึ้นทั้งสิ้น นี่คือข้อที่ 92 นะครับ ทุกสิ่งสูงค่าหรือไม่สูงค่าก็สร้างขึ้นทั้งนั้นนะครับ มันไม่ได้มีสูงค่าไม่สูงค่าจากแท้จริงแต่ประการใดนะครับ เป็นเพียงแต่ว่าเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะครับ เพื่ออธิบาย สิ่งหนึ่งสิ่งใดชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เป็นสื่อความหมายเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกัน แท้จริงแล้วสิ่งสูงค่าไม่สูงค่าก็ไม่มีทั้งนั้นนะครับ ต่อไปข้อที่ 93 พึงเปลื้องตนออกจากการนึกคิดเดาเอาเอง หากผู้ใดสามารถเปลื้องตน ออกมาเสียได้จากการนึกคิดเดาเอาเอง ต่อสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์บนโลก ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่เมื่อเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น หรือสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงหรือเป็นของไม่จริง หรือทุกสิ่งอยู่ที่การจัดการของคน นั้นหรือของคนนี้ เมื่อนั้นผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่าดำเนินสาธยายพระสูตรอย่างถูกแนวทาง และหากผู้ใดสามารถกระทำได้เช่นนี้ พระสูตรที่นำมา สาธยายก็จะชื่อว่าอยู่ในกำมือของผู้นั้นทุกกับ ทุกกัน อีกทั้งผู้นั้นก็ จะเชื่อว่าสาธยายพระสูตรทุกเช้าตลอดทั้งวัน ทุกเวลาทีเดียวนะครับ ข้อนี้ก็ ชื่อว่า พึงเปลื้องตนออกจากการนึกคิดเดาเอาเองนะครับ ท่านปรมาจารย์เว่ยหล่างก็กล่าวว่าผู้ท่านผู้ใด สามารถเปลื้องตนออก มาเสียได้จากการนึกคิด เดาเอาเองต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์บนโลก ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่เป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น หรือสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงหรือเป็นของไม่จริง หรือทุกสิ่งอยู่ที่การจัดการของคนนั้นหรือคนนี้ เมื่อนั้นผู้นั้นก็ได้ชื่อว่า ดำเนินการสาธยายพระสูตรอย่างถูกแนวทาง และหากผู้ใดสามารถกระทำได้เช่นนี้ พระสูตรที่นำมาสาธยายก็จะชื่อว่าอยู่ในกำมือของผู้นั้นทุกกับทุกกัน อีกทั้งผู้นั้นก็จะ ชื่อว่าสาธยายพระสูตรทุกเช้าเย็นตลอด วันทุกเวลาทีเดียว เอาละครับข้อนี้ก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วว่า เปลื้องตนออกมาจากการนึกคิดเดาเอาเองนะครับ เปลื้องตนก็คือว่าในความคิดไม่มีเราเข้าไปในความคิดนั้นนะครับ คิดมันก็สักแต่ว่าคิด ตัวตนก็สักแต่ว่าเป็นตัวตนไม่ใช่ตัวตนอย่างแท้จริงนะครับสักแต่ว่า นะครับ เอาละครับต่อไปข้อที่94กายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตเป็นเพียงสิ่งสมมุติ ธรรมกายประดุจดั่งธรรมชาติเดิมแท้ของเรา ส่วนสภาวธรรมแห่งสัมโภกาย อันบริบูรณ์นั้น เสมือนตัวปรีชาญาณตามธรรมชาติของจิต สำหรับนิมารกายนับด้วยหมื่นแสนก็คือการกระทำกรรมต่างๆของกายเรา ถ้าหากเราจะให้กายทั้งสามดังกล่าวนี้ เป็นสิ่งดำรงอยู่ต่างหากจากจิตเดิมแท้ มันก็จะเกิดมีกาย ซึ่งปราศจากปัญญาขึ้นมา เมื่อใดเห็นแจ่มแจ้ง ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติกาย และจิต ก็จะเห็นอีกว่ากายทั้งสามดังกล่าวนี้ ไม่มีตัวตนที่แท้จริงเช่นกายและจิต ก็ไม่ใช่กายและจิตเป็นแต่เพียง สมมุติ ว่า เฉกเช่นจิต เฉกเช่นกายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตเป็นแต่เพียงสิ่งสมมุติเฉกเช่นจิตเดิมแท้ก็ไม่ใช่จิตเดิมแท้เป็นเพียงสมมุติผู้ที่เห็น เช่นนี้ก็จะบรรลุถึงโพธิจิตอย่างฉับพลันเอาละครับ นี่คือข้อที่94กายและจิตก็ไม่ใช่กายและจิตเป็นแต่เพียงสิ่งสมมุตินะครับ ต่อไปข้อที่95 95ชื่อว่า สภาวธรรม แห่ง สภาวธรรมแห่งกายทั้งสามเสมือนความว่าง ปรมาจารย์เว่ยหลางกล่าวว่าสภาวธรรมแห่งความเป็นศูนย์หรือสุญญตา คือความว่างหรือสุญญตาหรือความไม่ใช่อะไรอนัตตาและคือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตที่ทุกคนมีอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเพราะความว่างนี้เองปรัชญาหรือปัญญาก็จะปรากฏ ตัวอย่างฉับพลัน เสมือนเป็นสภาวะที่ ออกมาจากจิตเดิมแท้ หรือรูปกายเสมือนความว่าง จึงไม่ต้องหลับตาหรืออุดหู เพื่อให้จิตว่างเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเร้า ที่อยู่ภายนอกจิต ที่สำคัญยิ่งก็คือจิตของทุกคนนั้น สามารถเข้าถึงพุทธภาวะ เมื่อรูปกายเสมือนความว่าง นั่นก็หมายความว่าเพราะความว่างนี้เองปรัชญาหรือปัญญาก็จะปรากฏตัวฉับพลัน เสมือนเป็นภาวะที่ออกมาจากจิตเดิมแท้ เมื่อรูปหรือกายเสมือนความว่างจึงไม่ต้องหลับตาหรืออุดหูเพื่อให้จิตว่าง เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าอยู่ภายนอกจิตที่สำคัญยิ่งก็คือจิตของทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิตเดิมแห่งจิตอย่างฉับพลันได้ แม้ขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งเร้าภายนอกจิต นะครับนี่คือข้อที่ 95 สภาวธรรมแห่งกายทั้งสามเสมือนความว่าง สภาวธรรมแห่งความเป็นศูนย์หรือสุญญตา คือความว่าง หรือความไม่ใช่อะไรอนัตตา และ คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตของมนุษย์ ทุกคน ซึ่งมีสภาวะนี้อยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าเพราะความว่างนี้เองปรัชญาหรือปัญญาก็ปรากฏตัวอย่างฉับพลัน เสมือนในสภาวะที่ ออกมาจากจิตเดิมแท้ เมื่อรูปหรือกายเสมือนความว่างจึงไม่ต้องหลับตาหรืออุดหูเพื่อให้จิตว่าง เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าที่อยู่ภายนอกจิต ที่สำคัญยิ่งก็คือจิตของทุกคนนั้น สามารถเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิต อย่างฉับพลันได้ แม้ขณะที่เรากำลังก้าว แม้ขณะที่เรากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งเร้าภายนอกจิตนะครับเอาละครับนี่คือข้อที่ 95 สภาวธรรมแห่งกายทั้งสามเสมือนความว่างนะครับ ตรงกับพระสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า พระสูตรที่ชื่อหะปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตรที่ พูดว่า ดูกรสารีบุตรพระอวโลเตศวรตรัสกับสารีบุตรว่าดูกรพระสารีบุตรรูปคือความว่างความว่างคือรูปไม่ได้อื่นจากความว่างความว่างไม่อื่นจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ว่างจากสภาวะและลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ สิ่งที่ พระเจ้าได้ตรัสไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อรูปและกายเสมือนความว่างจึงไม่ต้องหลับตาหรืออุดหูนะครับเพื่อให้จิตว่างไม่ต้องทำให้ว่าง มันว่างของมันอยู่เองแล้วตามธรรมชาตินะครับ เพราะ ปรมาจารย์เว่ยหลางจึงกล่าวว่าสภาวธรรมแห่งกายทั้งสามเสมือนความว่างนะครับ ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไป วิ่งไล่จับเงานะครับเพราะว่าสภาวะธรรมทั้งกายทั้งสามเหมือนความว่างนะครับ ต่อไปข้อที่96ชื่อว่าอย่ามุ่งแสวงหาการตรัสรู้จากภายนอกจิต ปรมาจารย์ไว้หลางกล่าวว่าขอให้ท่านจงเชื่อตามคำสอนของอาตมาไว้หลาง เพื่อเป็นเครื่องนำทางในการหลุดพ้นจากความหลงตลอดไป ขอให้ท่านจงอย่าเชื่อตามผู้ใด ที่มุ่งแสวงหาการตรัสรู้จากภายนอกจิต เนื่องเพราะว่าคนพวกนี้กล่าวถึงโพธิจิตอย่างพร่ำเพรื่อแต่ตัวเขาเองไม่เคยอย่างรู้หรือตรัสรู้หรือเห็นแจ้งต่อโพธิจิตหรือ จิตเดิมแท้ของตนหมายความว่าพวกเขาไม่เคยบรรลุถึงพุทธภาวะแห่งจิตหรือจิตเดิมแท้แม้ชั่วขณะเดียวก็ตามนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ได้พูดมา ถึง6ข้อนะครับ ถึงข้อ96ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับเช่นเดิมครับท่านที่ฟังแล้ว อยากสนทนาธรรมอยากจะแลกเปลี่ยนหรืออยากจะ สอบถามข้อข้องใจนะครับติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ